สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ผมจะพูดหลายครั้งนะครับนะไว้ทุกท่านนะครับเวลาฟังนะผมพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกหรือแม้แต่เรื่องของมุมมองบูรณาการนะในการดำเนินชีวิตเนี่ย ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับนะทุกท่านต้องไปตกผลึกความคิดนะได้ใช้สติปัญญาตนเอง พิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วจึงเชื่อนะครับ เพราะสิ่งที่ผมนะพูดให้ฟังหลายครั้งเนี่ยนะก็ได้ฟังนะจากทางด้านกูรูผู้เชี่ยวชาญนะซึ่งทางโลกเขาให้ความสำคัญกันนะในเชิงของประสบการณ์นะการทำงานบ้างประสบการณ์การวิเคราะห์บ้างนะหรือว่าคุณสมบัติจากทางการศึกษาบ้างนะครับเขาก็เรียกว่ากูรูผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับจะต้องมีชุดความคิดนะโดยเฉพาะหลักการมองที่สำคัญ นั่นก็คือที่ผมพูดให้ฟังหลายครั้งนะซึ่งผมเรียกว่ามุมมองบูรณาการก็คือมองนะทุกอย่างจากเหตุสู่ผล มองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านและมีความยืดหยุ่น ซึ่งสิ่งนี้ผมเรียกว่าหลักการนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเราจะสร้างมาได้อย่างไร หนึ่งในวิธีการสร้างมุมมองบูรณาการนะครับก็คือการฟังนะครับเพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยถือว่าเป็นต้นเรื่อง นะของการที่จะสร้างความคิดบูรณาการ การฟังจากกูรูผู้เชี่ยวชาญนะครับการฟัง มุมมองนะครับหรือว่าการฟังข้อเท็จจริงเหตุการณ์สถานการณ์นะครับหรือการศึกษาย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยนะที่ทำให้เราสามารถเข้าใจบริบทต่างๆสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะที่ทำให้เราฉุกคิดทำให้เรานะต้องกลับมาพิจารณานะเพื่อจะมองว่าเกิดอะไรขึ้น และจะคาดการณ์ไปถึงเหตุการณ์ในอนาคตนะครับ ทำยังไงเราจึงสามารถวิเคราะห์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับไม่ใช่เพียงแค่การฟังนะจากกูรูผู้เชี่ยวชาญหรือแม้แต่การฟังจากผมเองนะซึ่งหลายครั้งบางทีมี FC ผู้รับชมบางท่านถามมา บางทีก็ถามมาแบบว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นอะไรจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งจริงผมก็พูดไว้เป็นมุมกว้างแล้วนะแต่ว่าผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยตกผลึกความคิดของตนเองนะครับดึงความคิดนะที่อยู่ภายใต้ความสงบ นะการไตร่ตรองโดยใช้วิจารณญาณของตนเองนะครับนะเพื่อมองสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับการวิเคราะห์ที่ชัดเจนเนี่ยที่มากขึ้นกว่าแค่การฟัง ใช่ไหมครับหมายถึงว่าแต่ละท่านเนี่ยจะต้องมีความสงบและวิเคราะห์ นะที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยตนเอง นะมากกว่าแค่การฟัง เห็นไหมเหมือนที่ผมเนี่ยอธิบายให้ฟังทำให้ดู คือผมได้แปลคลิปนะมุมมองของกูรูผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากนะครับที่ผมเอ่ยชื่อมานะไม่ว่าจะเป็น คุณจิมริคาร์ดนะครับคุณแฮร์รี่เดนนะครับคุณปีเตอร์ชิฟนะครับ Professor ริชาร์ดวูฟนะครับคุณเรดาริโอนะ คุณเดวิดฮันเตอร์นะครับแล้วก็ มีอีกหลายท่านนะที่ผมได้แปลนะเรียบเรียงบางทีเป็นคำต่อคำมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้นะ เหตุผลที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าผมต้องการคงนะความดั้งเดิมของมุมมองความคิดของบุคคลเหล่านี้ แต่ถามว่าผมเชื่ออะไรไหมผมไม่เชื่อ นะที่ผมทำให้ดูหลายครั้งว่าผมไม่ได้เชื่อ เพราะมีหลายคลิปในบทสรุปสุดท้ายนะที่ผมได้ตกผลึกความคิดมุมมองบริการส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะมอง มีความคล้อย เหมือนในบางจุดแต่ก็มีความที่ไม่คล้อยและก็ไม่เหมือนในหลายจุด นะครับที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่า เมื่อผมฟังพินิจพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับยามที่ผมสงบนะผมจะมีข้อสงสัยนะในมุมมองของแต่ละท่าน แล้วผมก็จะเอาเวลานั้นไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมไปค้นหาเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ไปค้นหา ข้อมูลเชิงสถิติ กราฟข้อมูลเชิงตัวเลขทางคณิตศาสตร์ เพื่อมาอธิบายความสงสัย ที่ยังค้างคาในใจผมอยู่ ผมยังไม่สามารถเชื่อมระหว่างข้อมูลนะครับเชิงคุณภาพหรือข้อมูลในประวัติศาสตร์ที่บรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญบอกเล่ามา เข้ากับข้อมูลนะครับเชิงปริมาณนะครับหรือว่าข้อมูลทางตัวเลขที่มาจากคณิตศาสตร์นะที่มาจากสถิติ ที่มาจากกราฟนะครับรวมถึง สิ่งที่ผมมองเห็นสังเกตซึ่งอาจจะแตกต่างนะจากบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย อันนี้คือสิ่งที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่า นั่นคือการวิเคราะห์ของผมนะครับที่ผมคิดว่าผมมองได้ชัดเจนกว่า นะครับแค่การฟัง แล้วเชื่อเลยนะจากบรรดากูรูนะผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นนะครับ ผมทำมันนะด้วยการให้เกิดการตกผลึกนะครับทางความคิดนะครับ คือพูดง่ายคือผมเห็นการเชื่อมโยงนะครับระหว่างข้อมูลนะครับใน เชิงปริมาณ นะก็คือข้อมูลทางตัวเลขข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลทางคณิตศาสตร์นะครับทางกราฟ เมื่อมันไปเชื่อมโยงกับข้อมูลในเชิงคุณภาพประวัติศาสตร์ นะครับเรื่องราวที่มาที่ไปนะที่เกิดขึ้นในวิกฤตเหตุการณ์ต่างๆนะเช่นวิกฤตใน Great Depression ปี 1929 วิกฤตใน Great Recession ในปี 2008 นะแล้วก็วิกฤต โควิด -19 ในปี 2020 นะครับ ผมจะต้องเอาสิ่งที่ผมฟังได้ยินมาจากบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะที่ผมตั้งใจฟัง แต่ผมยังไม่เชื่อนะครับ ผมตั้งใจฟังนะเพื่อเก็บมา แต่มีประเด็นบางอย่างที่มันเคลียร์ไม่ชัดเจน ที่ผมพูดให้ฟังนะครับนะเช่นทองคำ มันเป็นอะไรกันแน่ มันเป็น insurance safe haven หรือว่าเป็น commodity อย่างเงี้ยเราต้องเคลียร์ให้มันชัดเจนนะครับ และพฤติกรรมของนักลงทุนเนี่ยเขามองทองคำเป็นอะไรนะเขามองทองคำเป็น commodity หรือเขามองทองคำเป็น safe haven หรือเป็น insurance อย่างเงี้ยเราต้องเคลียร์ชัดเจน นะรวมถึงข้อมูลนะครับทางสถิติต่างๆนะของการเปลี่ยนแปลงนะครับ พฤติกรรมนะครับของนักลงทุนนะครับในตลาดหุ้นและก็ในทองคำเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมเมื่อเทียบกับ อดีต ในวิกฤต Great Depression ปี 1929 Great Recession ในปี 2008 แล้วก็ ในวิกฤตโควิด -19 2020 รวมถึงนะครับพัฒนาการ ของระบบธนาคารกลาง โมเดลที่มีพัฒนาการไปอย่างรวดเร็ว ที่มีความเอื่อยเฉื่อยตอบสนองช้านะครับในสมัย Great Depression ปี 1929 มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นนะครับใน Great Recession 2008 และมีความรวดเร็วฉับพลันทันใด ในวิกฤตโควิด -19 2020 สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เรา นะชัดเจนมากขึ้น ในการวิเคราะห์ในการคาดการณ์นะครับเหตุการณ์ ในอนาคต นะครับที่ดีมากกว่าแค่การฟัง จากบรรดากูรูผู้เชี่ยวชาญต่างชาติ จาก ทางตะวันตกแล้วเชื่อเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามนะจะพูดให้ทุกท่าน ได้ฝึกทำไปพร้อมกันกับผม นะที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทุกท่านนะหลังจากฟังแล้วนะทุกท่านจะต้องให้มันตกผลึกทางความคิด พวกท่านจะต้องมีสมาธินะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะหาข้อเท็จจริง หาข้อมูลนะครับหาจุดเชื่อม นะครับ ความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆ หาจุดสังเกตนะครับความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมนะครับของนักลงทุนต่างๆ เราต้อง clear cut นะครับนะให้มันชัดเจนนะครับว่า factor องค์ประกอบย่อยต่างๆเนี่ยเราเห็นชัดเจนเป็นอะไร ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งนั้นแหละครับจะทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้น ในการคาดการณ์อนาคตผ่านมุมมองบริการที่ต้องมองจากเหตุสู่ผล มองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านและมีความยืดหยุ่น นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะที่มาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ นั่นแหละครับคือมุมมองบูรการที่ผมพูดถึงนะไม่ใช่ว่าเราไม่ฟัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าฟังเราเชื่อเลย เราจะต้องตกผลึกความคิดของตนเอง นะครับนะหาความชัดเจนการเชื่อมโยงทั้งข้อมูลในเชิงคุณภาพและปริมาณนะครับให้เป็น หายคลายข้อสงสัยนั่นเองนะให้เห็นถึงความชัดเจนนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ